กริกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญานะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการโบ้แกะเองกันใน EP ที่ 7 กันแล้วนะครับ วันนี้เรามากับ Box Battle City นะครับ อันนี้เป็นฉลองครบรอบกี่ปีก็ไม่รู้ของยูกิโอนะครับ เราได้มาผิดนะครับ เราสั่ง <laughs> ไอ้เจ้า บล็อกนี้นะครับ มันชื่อว่า Battle City อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เราได้นะครับก็คือ <laughs> ครบรอบ 15 ปีครับ <laughs> พรีเซนเตอร์ของกล่องนี้นะครับก็จะเป็นทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับ แล้วก็จะมี sleeve แถมมาด้วยก็จะเป็น Black Magician Girl นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเราจะยังไม่เปิดนะครับเปิดขายนะครับ ขายต่อนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้ <laughs> นะครับ ขายในราคาย่อมเยา โอเคครับก็สำหรับ deck นี้นะครับ อันนี้เป็น deck หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้สำหรับผู้ที่สะสมนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของเกาหลีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทหารเทพยักษ์โอเบลิกนะครับ แล้วก็มาแกะกันเลยดีกว่า เราต้อง รักษาสภาพของการ์ดให้ดีนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง ทหารเทพยักษ์โอเบลิกอันนี้เป็นน่าจะเป็น ultra rare นะครับ ดูความสวยนี้ ทหารเทพยักษ์โอเบลิกโอ้โห ค่อนข้างที่จะหนาพอตัว Magical อะไรสักอย่างนะครับที่เอาไว้อัญเชิญ Black Magician นะครับ อันนี้มาในรูปแบบของ Secret Rare แล้วก็ใบต่อไปครับก็จะเป็น การ์ดของ Duelist Kingdom นะครับ การ์ดของ Duelist Kingdom โอ้โห อันนี้ก็ Super Rare นะครับ แล้วก็เป็นโทเค็นนะจ๊ะ ครบรอบ 15 ปียูกิโอ เกมที่เรารักนะครับ การ์ดเกมที่เรารักและการ์ดเกมที่รักเรา โอ้ my god ต่อไปก็จะเป็น Magnet Valkyrie นะครับ ถ้าใครที่อยากซื้อไอ้กล่องนี้มาเพราะว่า อยากได้ deck Obelix นี่คือมึงผิดหวังแล้ว <laughs> มันมีมอนจาก deck ไหนก็ไม่รู้นะ มี Magnet Warrior ส่วนมากก็น่าจะเป็นมอนที่แบบ เป็นตำนานนะครับในแต่ละซีซั่นอ่ะก็จะมี Black Magician ของ Pandora นะครับ แล้วก็มี Black Magician Girl อันนี้ก็สวยสดงดงามกันอีกแล้ว แล้วก็เป็น Buster Blader Buster Blader นะครับ ต่อไปก็จะเป็น magnet จำชื่อไม่ได้เป็น magnet หรือว่า อะไรสักอย่างนะครับ เป็น Magnet Warrior Alpha Beta Gamma ทั้งหลายเลยนะครับไอ้นี่มาอีกแล้ว Alpha Beta หรือแกมมาเนี่ยอันนี้คือ จำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้ แต่เป็นมอนของโอ้ my god อันนี้คือไหจอมละโมบครับ ใครที่เล่นยูกิแล้วไม่รู้จักตัวนี้คือมึงไม่ใช่แฟนยูกิโอPot of Greed แล้วก็ Polymerization นะครับ เป็นฟิวชั่น แล้วก็ barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force นะครับ มึงจะฟอยทุกอันเลยเหรอมึงจะฟอยทุกใบเลยใช่ไหม แล้วก็เป็น Magical ครับ Magical Hat เป็นหมวกไม้มนตรา แล้วก็โอ้ว้าวเป็น Magic Cylinder แล้วก็ดาบผนึกแห่งแสง ดาบผนึกการ์ดแห่งแสง อันนี้เป็นการ์ดที่เอาไว้ยิงมือ แล้วก็คิเมรานะครับ เป็นมอนฟิวชั่นมาในรูปแบบของฟลอยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น normal นะครับ ทั้งหลายแหละก็จะมี King Knight Jack Knight แล้วก็ Queen Knight นะครับ ก็ เป็น การ์ดของพระเอกนะครับ แล้วก็จะมีบาโฟเมตครับ แล้วก็อสูรมายากาเซล ถ้าจำชื่อผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้เป็น Big Shield Gardner ครับ แล้วก็คุริคุรี คีโบครับคีโบ คีโบลูกพ่อ แล้วก็เป็นชุบชีวิตนะครับ อันนี้เป็น art ของทาง TCG แล้วก็ดาบผนึกแห่งแสง แล้วก็ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Thousand Knight แล้วก็ จำไม่ได้ อันนี้เป็น Magical Dimension ครับจำได้ดี เพราะว่าเราเพิ่งเอาไปลงเรื่อยๆเปิด แล้วก็จะเป็นขยายวงเวท Double Magic Ectoplasma แล้วก็เป็น Drain Soul จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อมันติดอยู่ที่ปากแล้วก็ Hand of Destruction ครับ แล้วก็ Exchange แล้วก็ Card of Reborn ต่อไปก็จะเป็น Cly Fusion นะครับ แล้วก็ การ์ดขยายจำนวนครับ จำชื่อไม่ได้เว้ย แต่เป็น art ของทาง TCG Chain Destruction Soul อะไรสักอย่าง แล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อก Battle City ฉลองครบรอบ 15 ปีนะครับ แต่ตอนนี้ยูกิโอเรากี่ปีแล้วก็ไม่รู้สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะรีบทำโปรเจกต์ต่อไปแล้วนะครับ ช่องของเรานี่จะมีคอนเทนต์ลงมาทุกๆ 6 วันนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ อันนี้เป็น EP เร่งด่วนนะครับ เพราะว่าไม่มีคลิปลงจริงๆ <laughs> เลยเอาไอ้นี่มารีวิวครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ